บิดาปกเกตองค์มิ่งขวัญ เพื่อศักดิ์ศรีชาวมอปณิธาน
สวัสดีค่ะ ต้อนรับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเข้าสู่รายการที่นี่มอค่ะ รายการของเรานะคะก็กลับมาพบกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะนะคะ รับฟังได้ทางสถานีวิทยุมอปัตตานี FM 107.25 MHz ค่ะ ทางวิทยุออนไลน์นะคะที่ www.psu10725.net แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางค่ะ รับชมได้นะคะทางเพจ Facebook ของสถานีวิทยุมอปัตตานีค่ะนะคะแล้วก็รายการของเราก็จะมีข่าวสารกิจกรรมความเคลื่อนไหวค่ะของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะมาแจ้งนะคะให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเนี่ยได้รับทราบกันนะคะวันนี้เราก็มีกิจกรรมดีๆที่น่าสนใจค่ะมาฝากกันเช่นเคยนะคะวันนี้ดิฉันอยู่กับอาจารย์วรัญญาเต็มรัตน์ค่ะผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษาและศิษย์เก่าสัมพันธ์วิทยาเขตปัตตานีค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีค่ะพี่มนต์แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ
ค่ะนะคะทางรายการก็ยินดีต้อนรับนะคะวันนี้ถือว่ามีกิจกรรมดีๆแล้วก็กิจกรรมที่ยิ่งใหญ่นะที่เราจัดขึ้นต่อเนื่องเป็นประจำทุกปีเลยนะคะเรารู้จักกันในชื่อของกิจกรรมสีตรังสะพรั่งบานบนเส้นทางวงแหวนพหุวัฒนธรรมแต่มีชื่อเก๋ไก๋เป็นภาษาอังกฤษด้วยใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ค่ะมีค่ะชื่อ JACARANDA PSU Blue Blossom ค่ะซึ่งก็จะเป็นดอกไม้นะคะสีตรังก็คือดอกไม้ประจำมหาวิทยาลัยของเรานะคะ
ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ในส่วนของการจัดกิจกรรมครั้งนี้นะคะมีที่มายังไงคะอาจารย์คะ
ค่ะในส่วนของกิจกรรมสีตรังสะพังบานนะคะก็จะมีที่มานะคะโจทย์ที่เราให้ความสำคัญค่ะในส่วนของนักศึกษาปีหนึ่งนะคะที่เข้ามาเรียนยังมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีนะคะ
ค่ะ
ก็อยากให้น้องๆเนี่ยค่ะได้สัมผัสบรรยากาศของ3โจทย์3อย่างด้วยกันนะคะก็คือ Live Together นะคะ
อืมค่ะ ค่ะ
แล้วก็ Learn Forever แล้วก็ Love Each Other นะคะในส่วนของ
ค่ะ
Live Together เนี่ยค่ะก็คือเปิดพื้นที่สำหรับการเรียนรู้นะคะแล้วก็อยู่ร่วมกันในสังคมค่ะในส่วนนี้นะคะซึ่งคำว่าสังคมที่หลากหลายเนี่ยค่ะก็อยากให้น้องได้สัมผัสบรรยากาศค่ะมากกว่าการอยู่ในมอ.ปัตตานี4ปีนะคะน้องอันดับแรกเลยน้องต้องรู้จักชุมชนในจังหวัดปัตตานีค่ะเพราะว่าชุมชนในจังหวัดปัตตานีนะคะโดยเฉพาะในพื้นที่เขตอำเภอเมืองเนี่ยค่ะก็จะมีเรื่องของพื้นที่เรียนรู้นะคะประวัติศาสตร์นะคะสำคัญการอยู่ร่วมกันในพื้นที่พหุวัฒนธรรมนะคะเพื่อมีความ
ค่ะ อืม ค่ะ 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 อืม
เข้าใจค่ะเพื่อจะได้ทำความเข้าใจนะคะกับสังคมที่หลากหลายนะคะเข้าใจความต่างค่ะ
ค่ะ อืม
ดังนั้นในกิจกรรมการพาน้องไปชมนอกสถานที่เนี่ยค่ะชมเมืองปัตตานีเนี่ยค่ะก็คิดว่าจะทำให้น้องเนี่ยเกิดความเข้าใจนะคะแล้วก็ได้เรียนรู้ด้วยการสัมผัสจริงจากประสบการณ์จริงๆค่ะพี่มน
อืมค่ะ อืม ค่ะ
การเรียนในห้องเรียนอย่างเดียวเนี่ยมันไม่เพียงพอนะคะ
ค่ะ
น้องต้องได้มีโอกาสได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริงสัมผัสจริงนะคะแล้วก็ สามารถที่จะสะท้อนผลลัพธ์การเรียนรู้ค่ะ ให้เกิดชุดประสบการณ์ดีๆกับน้องได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
นอกจากนี้แล้วค่ะ Love Each Other ค่ะ การที่น้องเนี่ยค่ะเข้ามาเป็นนักศึกษาชั้นปีที่1เนี่ยค่ะแน่นอนน้องต้องได้รู้จักกับเพื่อนๆนะคะ
อืม
มากกว่าเพื่อนที่จะเป็นเพื่อนเอกของเรา เพื่อนเมทของเรานะคะ น้องจะมีเพื่อนที่หลากหลายค่ะ
ค่ะ
ในชั้นปี1ด้วยกัน 2,000 กว่าคนเนี่ยค่ะ น้องก็จะได้ทำการรู้จักค่ะเพื่อน
อืม
ในกลุ่มที่จะลงไปสำรวจพื้นที่นะคะ
ค่ะ
ได้รู้จักรุ่นพี่ค่ะแล้วก็จะได้เห็นการต้อนรับนะคะ
อืม
จากส่วนของไม่ว่าจะเป็นในส่วนของผู้บริหารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากภายในมหาวิทยาลัยก็ดีนะคะ หรือ ผู้บริหารระดับของจังหวัดนะคะหน่วยงานนะคะ
อืมค่ะ
ภายในจังหวัดต่างๆนะคะ ก็ร่วมให้การต้อนรับนักศึกษาค่ะ อันนี้ก็จะแสดงถึงความรักความผูกพันนะคะ ภายใต้แนวคิด We are one PSU Family ค่ะ
ค่ะนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะคะอาจารย์ก็เล่าถึงจุดมุ่งหมายของการลงพื้นที่กันไปแล้วนะคะว่ามีจุดมุ่งหมายอย่างไรนะคะคราวนี้นะคะเราจะมาดูกันถึงว่าสถานที่ค่ะสถานที่ไหนบ้างนะคะที่นักศึกษาค่ะนะจะลงพื้นที่แล้วก็แต่ละจุดเนี่ยมีความโดดเด่นหรือว่ามีคุณค่าทางวัฒนธรรมอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ ในส่วนของสถานที่นะคะ เนื่องจาก บริเวณ วงแหวนพหุวัฒนธรรมนะคะ
ค่ะ
เป็นบริเวณที่ทางโดยเฉพาะในชุมชนนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ที่มีความ
อืม
ผูกพันนะคะ กับมอ.ปัตตานีเป็นอย่างดีนะคะ
ค่ะ
เป็นพื้นที่สำหรับการทำงานนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการทำวิจัย
ค่ะ
การเข้าไปช่วยเหลือชุมชนนะคะ
อืม
เข้าไปพัฒนาผลิตภัณฑ์นะคะ
ค่ะ
เข้าพัฒนาฟื้นฟูความเป็นเมืองนะคะ ให้กลับมาคึกคักนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยค่ะ ในบริเวณที่เราจะพาน้องนะคะ เดินค่ะ พี่มนต์ปีนี้เราจะพาน้องเดินนะคะ
อืมค่ะ
ตั้งแต่ออกจากบริเวณมหาวิทยาลัยนะคะ
อาปีนี้คือเดินเดินตั้งแต่มหาวิทยาลัยเลยค่ะค่ะ
ค่ะเดินค่ะ ค่ะเดินจากหน้าลานพระราชบิดานะคะ
อาค่ะ
แล้วก็เราจะมีจุดนะคะที่จะให้น้องเนี่ยค่ะไปได้สัมผัสบรรยากาศนะคะ
อืมค่ะ
ซึ่งเป็นเส้นทางของการเรียนรู้แบ่งเป็นเส้น A และเส้น B ค่ะสำหรับเส้น
อา ค่ะ
A เนี่ยค่ะก็จุดแรกนะคะก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ชูเกียรตินะคะ
อา
ซึ่งในบริเวณพิพิธภัณฑ์เนี่ยค่ะก็แน่นอนบ้านไวท์เฮาส์ทุกคนก็รู้จักดีนะคะแล้วก็เราก็ได้รับความอนุเคราะห์ค่ะจากคุณชูเกียรติปิติเจริญกิจนะคะในทุกๆปีค่ะมาบรรยายนะคะให้น้องๆฟังด้วยตัวของท่านเองเลยนะคะถือว่าเป็นเกียรติอย่างมากค่ะนอกจากนี้แล้วในส่วนของพิพิธภัณฑ์เนี่ยค่ะก็จะได้รับความร่วมมือจากวงอนอบูหลันค่ะ
อืม ค่ะ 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 อืมค่ะ อา
น้องๆนักเรียนนะคะ
ค่ะ
ก็จะมาเล่นดนตรีให้พี่ๆนะคะฟังค่ะใช่ค่ะ
อาเป็นเพลงพื้นเมืองนะคะ ค่ะ
ซึ่งในส่วนนี้นะคะก็จะมีสโมสรคณะรัฐศาสตร์นะคะช่วยในการดูแลค่ะในส่วนพื้นที่ตรงนี้นะคะแล้วก็ดูแลน้องๆปีหนึ่งที่
อื ม ค่ะ
ไปเรียนรู้ในจุดนี้นะคะ ต่อมาค่ะเป็นมอ.ปัตตานีภิรมย์นะคะ
อืม อาค่ะ
ซึ่งในส่วนของมอ.ปัตตานีภิรมย์แน่นอนตรงนี้เป็นผลงานนะคะ ที่มอ.เข้าไปขับเคลื่อนร่วมกับชุมชนนะคะ
อืม
ในส่วนมอ.ปัตตานีภิรมย์เนี่ยค่ะ ก็จะมีพี่ศิษย์เก่าค่ะ ร่วมให้การต้อนรับนะคะ ซึ่งท่านเป็นประธานชุมชนในอาโนรูนะคะ
ค่ะ
ท่านก็จะไป
ค่ะ
เรียกว่าไปแบ่งปันความรู้ประสบการณ์นะคะเรื่องวัฒนธรรมวิถีชีวิตนะคะ
อืมค่ะ
ให้กับน้องๆนักศึกษาปีหนึ่งในทุกปีค่ะ
อืม
ท่านเป็นพี่ที่น่ารักมากนะคะ
ค่ะ
ในจุดที่3ค่ะ ก็คือบ้านขุนพิทักษ์รายานะคะซึ่งก็เป็นบ้านที่สวยงามทรงคุณค่าได้รับรางวัลนะคะ
ค่ะ อืม
เราก็อยากให้น้องๆเนี่ยไปเรียนรู้ความสวยงามนะคะ
ค่ะ
เรื่องของคุณค่าวัฒนธรรมนะคะ ในสำหรับจุดที่4นะคะ เส้นทางสาย A นะคะ ก็คือศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวนะคะ ในส่วนศาลเจ้าแม่เนี่ยค่ะ แน่นอนตรงนั้นจะมีเรียกว่าแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลายเลยนะคะ
อืมค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็ได้รับความร่วมมือจากทางท่านประธานชุมชนเป็นอย่างดีนะคะ
ค่ะ
ซึ่งท่านก็ให้ความร่วมมือทุกปีค่ะบริเวณชุมชนนะคะ
ค่ะ
ในการต้อนรับนักศึกษาของเรานะคะ
ค่ะ
ก็จะมีในส่วนศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวพิพิธภัณฑ์นะคะ ในจุดนั้นเนี่ยก็จะมีการแสดงเชิดสิงโตด้วยค่ะพี่มวลที่รอรับน้องๆนะคะ
อื ม อาค่ะสัมผัสบรรยากาศปัตตานีเลยนะคะ
ใช่ค่ะแน่นอนค่ะคึกคักแน่นอนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ในวันนั้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งในส่วน ที่บอกนะคะ ก็จะมีทุกสโมเลยค่ะ ที่จะแบ่งหน้าที่ในการ
อา ค่ะ
รอรับนักศึกษาในแต่ละจุดนะคะ
อืม
เพื่อจะได้สร้างความผูกพันนะคะ
ค่ะ
กับพี่ๆต่างคณะของเราด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ อบอุ่นแน่นอนนะคะ
อบอุ่นแน่นอนค่ะสำหรับปีนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ต่อมาค่ะ ในส่วนของเส้นทางสาย B นะคะ
อาค่ะ
เส้นทาง B เนี่ยค่ะ เราทำเป็น journey ค่ะ journey เส้น A และ journey เส้น B นะคะ ที่จะให้น้องๆ
อืม
PSU ของเรา รู้นะคะจาก
ค่ะ
Calendar 58 ปีนี้นะคะสนุกสนานกับการเรียนรู้แน่นอน
อา 68 68ค่ะ
58 คือรุ่นค่ะพี่
อ๋อๆใช่โอเคๆค่ะ
ค่ะพี่มน
จ้ะ
ค่ะ ในส่วนของเส้น B นะคะ ก็คือจุดแรกก็คือวัดตานีนรสโมสรค่ะ
อา ค่ะ
ก็เป็น มีคุณค่าสวยงามนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองนะคะ
อื ม ค่ะ
แล้วก็ท่านก็ในส่วนของวัดตานีนรสโมสรเนี่ยค่ะ ก็จะมีการแสดงต้อนรับเป็นมโนราค่ะ
อืมค่ะ
ก็น้องๆที่
ค่ะ
ไม่เคยได้ชมได้สัมผัสนะคะ
อามาจากต่างภูมิภาคเนาะ
บางคนบอกไม่เคยเข้าวัดเลยนะคะ
ค่ะ อาค่ะ
แล้วก็ไม่รู้ว่าเข้าได้ด้วยนะคะ
อา
โดยเฉพาะต่างศาสนิกเราก็พาเข้าไปค่ะ
ค่ะค่ะ
ไปเรียนรู้วัฒนธรรมนะคะวิถีชีวิตนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยค่ะ ในส่วนของเส้นทาง B นะคะ ก็จะเป็นมัสยิดกลางปัตตานีค่ะ ในส่วนมัสยิดกลางปัตตานีเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็จะมีความสวยงามวิจิตรการตา
ใช
แล้วก็เหมือนกันเลยค่ะพี่มนต์ก็คือบางคนบอกว่าไม่เคยเข้ามัสยิดเลยค่ะ
่ ค่ะ อา คนปัตตานีก็ยังไม่เคยเข้านะบางครั้ง่นะคะค่ะ
ใช พอเข้าไปเนี่ยจะเห็นถึงความอลังการความสวยงามนะคะแล้วก็สัมผัสถึงความสงบนะคะ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ อืมค่ะ
ในบริเวณของมัสยิดนะคะ แล้วก็แน่นอนภาพออกมานะคะ
ค่ะ
การไปเรียนรู้การไปเดินชมนะคะก็
ใช่ค่ะ
คิดว่าน้องๆของเราเนี่ยก็จะได้เป็นสื่อกลางในการนำเสนอภาพ
อืม ค่ะ ค่ะ
ปัตตานีใน ในมุมที่แตกต่างจาก
อา
ที่ภายนอกรับรู้ค่ะ
ค่ะ
นอกจากนั้นแล้วค่ะจุด B3 นะคะก็คือวังเก่าจะบังติกอค่ะตรงนี้เนี่ยค่ะก็แน่นอนทรงคุณค่านะคะเป็นวังเก่านะคะซึ่งทาง
อืม ค่ะ ค่ะ
ส่วนนี้ค่ะก็จะมีการแสดงต้อนรับก็คือปัญจศิลัตค่ะ
อา
ซึ่งปัญจศิลัตก็เป็นการแสดงที่คู่กับวัฒนธรรมมาลายูนะคะแล้วก็เห็นถึงความเข้มแข็งภายในจิตใจนะคะของผู้แสดงนะคะอันนี้ก็รอต้อนรับอยู่นะคะจุดสุดท้ายค่ะคือมัสยิดรายาฟาตอนีค่ะในส่วนของมัสยิดรายาฟาตอนีเนี่ยจะพิเศษนะคะก็คือตรงนั้นเนี่ยจะมีตลาดค่ะที่สถาบันวัฒนธรรมนะคะศึกษากัลยาณิวัฒนาเนี่ยค่ะทางสถาบันเนี่ยก็ได้มีการประสานชุมชนนะคะไปร่วมออกตลาดค่ะ
ค่ะ คุ ใช่ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ อา อืม อา ค่ะ ค่ะ อาชื่อตลาดอะไรคะอาจารย์คะ
ตลาดตรงบริเวณนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะนะก็มีตลาดที่น่าสนใจเนาะค่ะๆ
ใช่ค่ะตลาด ซึ่ง ในส่วนของตลาดเนี่ยค่ะ ตลาดจะบังใช่ไหมคะตรงนั้นจะอยู่บริเวณตรงมัสยิดลายอฟาตอนีเลยนะคะซึ่งในส่วนของบริเวณตลาดเนี่ยค่ะจะมีการสาธิตทำขนมโบราณด้วยค่ะซึ่งทางสถาบันวัฒนธรรมศึกษาเนี่ยก็ได้มีการประสานค่ะต้องขอบคุณทางท่านผอ.มากๆค่ะเมื่อวานท่านก็พาลงพื้นที่เองเลยนะคะเพื่อไปคุยกับทางชุมชนค่ะในการเตรียมตลาดต้อนรับนักศึกษาของเราค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อาค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งในส่วนนี้ที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยค่ะก็คิดว่าจะเกิดประสบการณ์การเรียนรู้นะคะแล้วก็เกิดความรักนะคะเกิดความรู้สึกผูกพันนะคะแล้วก็เห็นถึงการต้อนรับที่อบอุ่นของชาวเมืองจังหวัดปัตตานีค่ะที่ร่วมต้อนรับนักศึกษาใหม่ไปกับเราค่ะซึ่งแน่นอนไม่ว่าจะเป็นท่านผู้ว่านะคะท่านนายอำเภอนะคะในส่วนของ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ อาค่ะ
สถานีตำรวจนะคะทุกหน่วยงานค่ะ
อืม ค่ะ
รวมไปถึงเทศบาลนะคะในพื้นที่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทุกท่านค่ะก็ร่วมให้การอำนวยความสะดวกแล้วก็ให้การต้อนรับนะคะนักศึกษาเป็นอย่างดีมากๆเลยค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะนะคะก็ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะใน
ค่ะ
จังหวัดปัตตานีของเรานะคะก็ร่วมให้การต้อนรับนะคะนักศึกษานะดูเส้นทางแล้วนี่น่าสนใจเลยทีเดียวนะคะอาจารย์ตั๊กคะนะเพราะว่าเราก็จะได้เห็นนะคะความเป็นสังคมพหุวัฒนธรรมของพื้นที่ปัตตานีค่ะนะโซน
ค่ะ ค่ะ
A ที่อาจารย์บอกนะก็คือในส่วนของชุมชนชาวไทยเชื้อสายจีนนะคะแล้วก็พอมาในส่วนของโซน
ค่ะ
B ก็จะเป็นชุมชนของชาวไทยมุสลิมนะคะ
มี มี
ใช่
วัดที่เป็นพุทธด้วยค่ะ
มีวัดด้วยนะคะก็เป็นเรื่องของความหลากหลายนะคะสามวัฒนธรรมของพื้นที่ปัตตานีของเรานะคะซึ่งคิดว่านะคะน้องๆค่ะนะคะที่มาเรียนที่นี่ไม่ว่าจะเป็นน้องๆที่อยู่ปัตตานีเองเนี่ยหลายคนยังไม่เคยได้สัมผัสนะคะกับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
บรรยากาศแบบนี้รวมถึงน้องๆที่มาจากต่างจังหวัดมาจากต่างภูมิภาคจะได้เรียนรู้วัฒนธรรมของจังหวัดปัตตานีของเรานะคะผ่านกิจกรรมนี้นะคะอาจารย์ตั๊กคะ
ค่ะซึ่งพิเศษมากๆเลยค่ะสำหรับปีนี้นะคะเราได้มีการ
ค่ะ ค่ะ
ปลูกฝังนักศึกษาของเราค่ะในเรื่องของการรักโลกนะคะผ่านแอป Eco Life ค่ะโดยเฉพาะนักศึกษาปีหนึ่ง
อืมค่ะ อา ค่ะ อืม
ที่ได้ลงทำกิจกรรมในส่วนของสีตังสะพังบานนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีการเก็บ point ค่ะในแอป Eco Life นะคะพี่มนเรื่องของการรักโลกค่ะว่า
อื ม ค่ะ
จากการร่วมกิจกรรมของน้องเนี่ยน้องได้นำแก้วนะคะได้นำถุงผ้านะคะไม่มีเรื่องของการ
อืม ค่ะ อืม
ทานเหลือนะคะไม่มีเรื่องของการนำขยะไปทิ้งระหว่างทางนะคะแล้วก็ช่วยลดโลกร้อนได้อย่างไรนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในส่วนของกิจกรรมเนี้ยค่ะน้องสามารถสะสมแต้มได้ค่ะแล้วก็เราจะมีการแจกของรางวัลด้วยค่ะสำหรับน้องๆนะคะที่ร่วมกิจกรรมค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในการสะสมเรื่องของการเป็นคนที่
อืม
ใส่ใจต่อโลกนะคะรักโลกผ่านแอป
ค่ะ
Eco Life ค่ะแล้วก็ในส่วนนอกจากนี้นะคะน้อง
ค่ะ
นักศึกษาปีหนึ่งทุกคนนะคะเราให้น้องเนี่ยค่ะมีการโพสต์ค่ะเรื่องของความประทับใจนะคะจากการร่วมกิจกรรมค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
โดยติดแฮชแท็กนะคะในส่วนของชื่องานนะคะ
อา
JACARANDA PSU Blue Blossom เนี่ยค่ะสำหรับน้องๆนะคะที่มียอดกดไลค์กดแชร์นะคะหรือว่ามียอดในส่วนของ
อืม อืม
ผู้ร่วมติดตามนะคะจากการที่น้องโพสต์เนี่ยค่ะมากที่สุดนะคะเราก็จะมีของรางวัลแจกเช่นกันค่ะเพราะเราคิดว่านักศึกษาของเรา
ค่ะ
2,000 กว่าคนนะคะจะสามารถเป็นทูตในการสื่อสารเรื่องราวดีๆนะคะของจังหวัดปัตตานีภาพความสวยงามนะคะมอ.ปัตตานีค่ะพร้อมที่จะเป็นส่วนหนึ่งนะคะในการประชาสัมพันธ์ค่ะให้เห็นถึงความสวยงามนะคะของพื้นที่ค่ะแล้วก็ยังไงเนี่ยกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ดีแล้วเราตั้งใจมากๆค่ะที่จะทำให้นักศึกษาของเรานะคะเกิดความรู้สึกว่าชาวเมืองปัตตานีนะคะยินดีต้อนรับเขาแล้วก็เมืองปัตตานีเนี่ยเป็นเมืองที่สวยงามน่าอยู่น่ามาเรียนมากๆนะคะแล้วก็คิดว่าการที่เราพาน้องไปวันนี้ค่ะแน่นอนวันใดวันหนึ่งที่เขามีเพื่อนมานะคะหรือว่าเขามีญาติหรือครอบครัวมาเนี่ยค่ะเขาก็จะพาญาติหรือครอบครัวของเขาเนี่ยค่ะลงไปสัมผัสพื้นที่ความสวยงามของจังหวัดปัตตานีเช่นกันค่ะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะนี่ก็คือถือว่าเป็นการเตรียมความพร้อมนะคะในการที่น้องๆจะลงพื้นที่ใช่ไหมคะมอบหมายงานกันเรียบร้อยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะมอบหมายแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะมีการแบ่งกลุ่มแบ่งอะไรกันยังไงคะอาจารย์ตั๊กคะ
คือแบ่งกลุ่มเยอะมากเลยค่ะพี่มนต์เพราะว่าเราอยากให้จริงๆก็บอกน้องไปว่าอาจจะเหมือนตอนสมัยที่อาจารย์รับสมัยตัวเองเป็นนักศึกษาจะ
ค่ะ อาค่ะ
มีเรื่องของงานรับน้องของมาลัยค่ะพี่มนต์เราก็จะมีพี่มาลัย
อา ค่ะๆอา
แล้วก็มีเพื่อนมาลัยหรือมีน้องมาลัยดังนั้นเนี่ยค่ะพี่เลี้ยงเนี่ยพี่สตาฟประจำกลุ่มเนี่ยค่ะเราก็
ค่ะ อืม อา
รับสมัครนะคะ
ค่ะ
ก็มีพี่สนใจนะคะตอบรับค่อนข้างดีค่ะ 200กว่าท่านนะคะ200กว่าคนที่จะเป็นตัวแทนค่ะ
อืม ค่ะ อา ค่ะ
มาทำกิจกรรมในครั้งนี้แต่จริงๆถามว่าพี่ทั้งหมดเนี่ยรวมถึงพี่สโมพี่อะไรต่างๆนะคะที่คอยดูแลพี่แกนพยาบาลนะคะพี่ทีมอาสาสมัคร
อืม อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือคิดว่าพี่ๆเนี่ยก็น่าจะประมาณสักเกือบ500 คน
อาใช่
ในกิจกรรมนะคะแต่น้องเนี่ย
ค่ะ
2,000 กว่าคนนะคะในส่วนของ
อืม
พี่ๆสตาฟที่เราบอกว่า200กว่าคนเนี่ยค่ะจะดูแลน้องประมาณ12คนค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต่อกลุ่มนะคะแล้วก็จะทำการเดินไปเราอยากให้บรรยากาศการเดินเป็นบรรยากาศที่ผ่อนคลายสบายๆค่ะแล้วก็ทางเราเนี่ยก็ได้มีการเหมือนกับจัดเตรียมนะคะ
ใช่ อืมค่ะ ค่ะ
งบประมาณบางส่วนค่ะให้น้องๆเนี่ยไปจับจ่ายใช้สอยนะคะในบริเวณในพื้นที่เพราะเราก็หวังว่าเราจะได้ช่วย
อาค่ะ อา
2,000 กว่าคนของเรานะคะ 2,300 คน 300 คนอย่างเงี้ยค่ะ
ช่วย ช่วยชุมชนใช่ไหมคะ
จะได้ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจค่ะเราก็เลยเป็นการที่ว่าให้
อา ค่ะ
งบประมาณน้องไปลูกืไป
อ ม
จับจ่ายใช้สอยในชุมชนนะ
ให้แบบเป็นคูปองหรือไงคะอาจารย์คะเป็นเงินเลยใช่ไหมคะค่ะ
เป็นเงินเลยค่ะค่ะก็คือคาดหวังว่าน้องๆเนี่ยจะได้ไปจับจ่ายใช้สอยนะคะแล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจนะคะในจังหวัดปัตตานีค่ะ
ค่ะ อื มค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเราให้แน่นอนเราไม่ได้อาจจะไม่ได้มากแต่ยังไงน้องเองก็ใช่ไหมคะไปถึงมีคาเฟ่สวยๆมีขนมน่าทาน
อืมค่ะ อา ใช่อยากจะดื่มน้ำดื่มอะไรเนาะใช่ค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วก็บอกน้องๆแล้วว่า
ค่ะ
ยังไงก็ขอให้ไปจับจ่ายใช้สอยในบริเวณ
ค่ะ
เส้นทางที่เป็นวงแหวนพหุวัฒนธรรมนะคะเพราะว่าเรามีการตกลงกับทางร้านค้าแล้วก็ชุมชนแล้วให้มารอต้อนรับน้องๆในเส้นทางต่างๆเหล่านี้นะคะเราก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจจังหวัดปัตตานีค่ะ
อาค่ะ อืม อืมค่ะ ค่ะ อา ค่ะกิจกรรมของเราจัดวันไหนคะอาจารย์ตั๊กอะไม่ได้คุยเลยใช่ใช
ที่พูดมาทั้งหมดยังไม่ได้บอกวันใช่ไหม่คะ
ใช่ค่ะ
เผื่อว่าผู้ปกครองหรือ
อา
คนในชุมชนอยากจะมารอต้อนรับค่ะ
ชาวปัตตานี ต้อนรับนักศึกษาใช่ค่ะ
วันที่ 21 นี้เลยค่ะพี่มนก็คือวันที่
อา ค่ะค่ะ ค่ะ
21 มิถุนายนนี้นะคะ
อาตรงกับวันเสาร์เนาะใช่ค่ะ
วันเสาร์เช้ามากเลยค่ะพี่มน
ค่ะค่ะ
มารอต้อนรับนักศึกษาเราได้นะคะ
นักศึกษาจะออกจากมหาวิทยาลัยตอนกี่โมงคะ
6 โมงเช้าค่ะ
อา6โมงเช้าเลยนะคะ
ค่ะ โดยวันนั้นเนี่ยเราก็จะมีเรื่องของการกล่าวต้อนรับนะคะโดย
ค่ะ
ท่านผู้ว่านะคะแล้วก็ท่านผู้บริหารนะคะระดับ
อืมค่ะ ค่ะ
ในส่วนของมหาวิทยาลัยเองแล้วก็ในส่วนของพื้นที่นะคะ
วิทยาลัย ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่เวลา 5:30 เลยค่ะ
อาค่ะ
ค่ะก็ถือว่าเรียกรวมน้องเช้านะคะบอกว่าลูกต้องตื่นไหวนะเพราะว่าอาจารย์ก็ซ้อมกันมาแล้วแล้วก็ตื่นไหวนะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็การที่เราจะพาน้องไปเดินเนี่ยค่ะแน่นอนเราก็ลงพื้นที่เดินกันจริงก่อนแล้วนะคะ
อืม อืมค่ะ
นำโดยท่านรองบดินทร์นะคะของเรานะคะท่านก็พาพวกเราเนี่ยไปเดินสำรวจสถานที่จริงก่อนแล้วนะคะในวันเสาร์นะคะซึ่งเราก็ได้ทดลองแล้วนะคะว่าเราสามารถการเดินเนี่ยมีความปลอดภัยกับน้องไหมนะคะแล้วก็มีอุปสรรคอะไรหรือเปล่านะคะซึ่งแน่นอนถ้าเกิดว่าน้องๆท่านไหนเนี่ยค่ะไปเดินนะคะแล้วก็ไม่เจ็บป่วยไม่สบายเนี่ยสามารถบอกเรานะคะทางแก๊งนางฟ้ากันเนี่ยค่ะของ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อาจะมีทีม
ใช่ค่ะเตรียมนักศึกษานะคะแล้วก็ทั้งทีมแก๊งนะคะรวมไปถึง 1ทั้งรถฉุกเฉินด้วยค่ะรอคอยให้บริการนะคะ
ค่ะ อืม อืมค่ะ ค่ะ
ซึ่งเราดูแลคำนึงถึงความปลอดภัยของเด็กนะคะเป็นสำคัญนะคะแล้วก็คิดว่ากิจกรรมเนี้ยค่ะก็
อืม ค่ะ ค่ะ
จะทำให้เกิดประโยชน์นะคะกับตัวของนัก
ค่ะ
ศึกษาและชุมชน
ค่ะ
มากมากๆค่ะ
ค่ะก็ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆนะคะที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ กิจกรรมของเรานี่จัดมาหลายครั้งแล้วอาจารย์ตั๊กนะคะ
ใช่ค่ะจัดต่อเนื่องค่ะ
อยากจะให้ถามว่ากิจกรรมที่ผ่านมาเนี่ยเรามีความประทับใจยังไงบ้างที่อยากจะเล่าให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมค่ะได้ฟังนะในมุมมองของเราในฐานะที่เป็นผู้จัดหรือว่าเสียงสะท้อนจากนักศึกษาค่ะอาจารย์ตั๊กคะ
ค่ะ ในส่วนของ จากปีที่ผ่านๆมานะคะที่ได้
อาค่ะ
ทำหน้าที่ในการดูแลในส่วนของกิจกรรมนี้นะคะก็
อืม
พบว่ากิจกรรม JACARANDA PSU Blue Blossom เนี่ยค่ะก็เป็นกิจกรรมที่น้องๆเนี่ยรู้สึกว่าเขาได้สัมผัสประสบการณ์จริงนะคะได้เกิดการเรียนรู้ค่ะแล้วก็เกิดประสบการณ์ใหม่ๆนะคะกับการเข้าไปในตัวเมืองปัตตานีนะคะซึ่ง
อืมค่ะ อืมค่ะ อืม
กิจกรรมแบบนี้ค่ะไม่ได้จะบอกเลยว่ามันก็ไม่ได้มีในทุกมหาวิทยาลัยนะคะแล้วก็เราเองเนี่ยก็เล็งเห็นถึงความสำคัญค่ะแล้วก็รู้สึกว่ามันจะเป็นกิจกรรมที่สร้างความประทับใจนะคะให้กับเด็กได้ว่าครั้งหนึ่งณชีวิตของการมาเรียนนะคะ
อืมค่ะ ค่ะ อืม อืม
เขาได้มีประสบการณ์ดีๆร่วมกันนะคะกับเพื่อนๆชั้นปีที่1ของเขาเกือบ 2,000 กว่าคนนะคะซึ่งผลตอบรับค่อนข้างดีค่ะอาจจะมี
ค่ะ
ข้อคอมเมนต์บ้างเล็กน้อยนะคะเรื่องของอากาศสภาพอากาศนะคะซึ่งเราก็ปิดแก็บโดยการที่อ้าวถ้างั้นเราเดินออกกันไปเลยนะเพราะว่า
ค่ะ อา ค่ะ อืม
เดินกันตั้งแต่เช้าเหมือนการออกกำลังกายนะคะมันก็จะทำให้เกิดความรู้สึกสดชื่นนะคะแล้วก็สิ่งที่น้องประทับใจเนี่ยค่ะในแต่ละบ้านนะคะในแต่ละครอบครัวแต่ละชุมชนนะคะก็คือพร้อมให้การต้อนรับนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ทักทายนะคะแล้วก็หลายๆครั้งอย่างเช่นเราลงพื้นที่เนี่ยค่ะก็จะมีคนในชุมชนถามว่าเมื่อไหร่จะเป็นกิจกรรมสีตังเขารอต้อนรับอยู่อะค่ะอันนี้เราก็สัมผัสได้ถึงความรู้สึกอบอุ่นนะคะแล้วตัวของน้องๆเนี่ยค่ะผลการประเมินหรืออะไรต่างๆนะคะก็สะท้อนว่าน้องๆเนี่ยเกิดความรู้สึก
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ประทับใจนะคะกับกิจกรรมแล้วก็การต้อนรับนะคะของชาวเมืองจังหวัดปัตตานีค่ะทำให้ตอบโจทย์
ค่ะ ค่ะ ค่ะนี่ก็คือ
Live Learn Love ค่ะ
ค่ะค่ะนี่คือเรื่องของความประทับใจในฐานะของผู้จัดแล้วก็นักศึกษานะคะที่สะท้อนมานะคะหลากหลายช่องทางกันเลยทีเดียวนะอาจารย์ตั๊กคะแล้วก็นักศึกษาเนี่ยจะได้เรียนรู้อะไรบ้างจากกิจกรรมนี้ในเชิงของการอยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรมคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ในส่วนของการเรียนรู้การอยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรมนะคะแน่นอนนักศึกษาของเราเนี่ยค่ะก็จะมีนักศึกษาทั้งเป็นในส่วนของนักศึกษาในพื้นที่และนักศึกษาต่างพื้นที่นะคะที่อาจจะมาจากทั้งภาคใต้ตอนบนนะคะรวมไปถึงภาคอื่นๆนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
หรือบางคนอาจจะอยู่บริเวณสงขลาแต่ไม่เคยมาสัมผัสและไม่เคยมีประสบการณ์ตรงนี้เลยนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
การที่เขาได้มาเรียนรู้ในพื้นที่พหุวัฒนธรรมนะคะไม่ว่าจะเป็นการเข้าไปวัดแล้วก็เกิดการต้อนรับนะคะได้รับการต้อนรับการพูดคุยนะคะมันก็ทำให้เกิดมุมมองที่แตกต่างไปจากเดิมค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
อย่างเช่น น้องๆมุสลิมเข้าไปในศาลเจ้าแม่อย่างเงี้ยค่ะซึ่งเดิมไม่เคยมีประสบการณ์
ค่ะ ค่ะค่ะ
หรือว่าไม่เคยเข้าใจว่าเอ้ยสถานที่นี้ฉันเข้าได้เหรอพอเขาได้เข้าไปสัมผัสเขาก็ได้เรียนรู้ว่าอ๋อ
อา ค่ะ
ไม่ได้เป็นเรื่องของพิธีกรรมความเชื่ออย่างเดียวนะคะแต่มันมีประวัติศาสตร์หรือมีความสวยงามเรื่องคุณค่าต่างๆที่สามารถสัมผัสได้แล้วก็เรียนรู้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ อาค่ะ ค่ะ อา ค่ะนี่คือสิ่งที่นักศึกษานะคะที่ร่วมกิจกรรมนี้จะได้รับนะคะจากกิจกรรมศรีตรังสะพรั่งบานบนเส้นทางวงแหวนพหุวัฒนธรรมอ่ะคราวนี้สั้นๆเลยค่ะอาจารย์ตั๊กนะคะให้สรุปความสำคัญสั้นๆกับกิจกรรมนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์สรุป ความสำคัญได้ยังไงคะ
ค่ะในส่วนของกิจกรรมสีตังสะพังบานนะคะความสำคัญเนี่ยค่ะก็คือเราปักหมุดหมายนะคะของมหาวิทยาลัยของเรานะคะก็คือเป็นมหาลัยเพื่อประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์ใช่ไหมคะ
ค่ะ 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 อา ค่ะ
เราให้เด็กเนี่ยมี DNA เรื่องของประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นขีดที่หนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
ดังนั้นเราคิดว่านักศึกษาของเราเนี่ยค่ะการที่เขาได้ไปเรียนรู้ชุมชนได้ไปสัมผัสชุมชนแล้วก็เป็นหนึ่งกระบอกเสียงนะคะในการถ่ายทอดประสบการณ์ดีๆให้กับชุมชนนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
จะทำให้เมืองเนี่ยค่ะมีกลับมามีชีวิตนะคะแล้วก็เกิดการที่เป็นเหมือนกับ
อื ม
เติมกำลังใจให้กันและกันนะคะเราก็เข้าไปเติมกำลังใจให้ชุมชนในเมืองนะคะให้เกิดความรู้สึกรักแล้วก็ผูกพันซึ่งกันและกันนะคะในส่วนของนักศึกษามอปีหนึ่งก็เหมือนกันนะคะเขาก็จะเกิดความรู้สึกถึงการเป็นคือไม่เรียกว่าเป็นการฝากตัวนะคะไม่ได้ฝากตัวเป็น
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ
ลูกหลานในส่วนของมออย่างเดียวแต่ฝากตัวเป็นลูกหลานชาวเมืองปัตตานีนะคะ
อืม เพราะว่าอย่างน้อยๆน้องมาอยู่4ปีนะอาจารย์ตั๊ก
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นน้องจะใช้ชีวิตแบบง่ายเลยค่ะเพราะว่าน้องจะจากเดิมภาพมายาคติอาจจะคิดแบบหนึ่งนะคะว่าเอ้ย
อาใช่ อา
เราจะไปได้ไหมตรงนี้จะไปได้หรือเปล่าเขาจะต้อนรับเราหรือเปล่าแต่พอน้องได้ทำกิจกรรมสีตังอะค่ะ
อา ค่ะ ค่ะ ได้สัมผัสอืม
มันเหมือนการปลดล็อกเลยค่ะพี่มนต์แล้วก็จะรู้สึกว่าเอ้ยเมืองปัตตานีมีจุดว้าวมากแบบเป็นเมืองที่มีความสวยงามทางวัฒนธรรมนะคะแล้วก็มีความหลากหลายที่ทรงคุณค่ามาก
อืม ค่ะ ใช่ อืม ค่ะ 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 อืม
การจากชุดประสบการณ์เนี้ยค่ะทำให้น้องเปิดมุมมองใหม่ๆนะคะแล้วก็มีความกล้าในการใช้ชีวิต
ค่ะ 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 อา
ในส่วนของจังหวัดปัตตานีหรือเมืองปัตตานีแล้วก็พร้อมที่จะไปเรียนรู้พื้นที่อื่นๆมากขึ้นเพราะว่าเสียงจากที่เคยได้รับเสียงสะท้อนของน้องๆอะค่ะรู้สึกว่าอุ๊ยแบบเปลี่ยนมุมมองของเขาเลยจากภาพจำเดิมที่เขาเคย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ใช่ ค่ะ ค่ะ
ได้รับการ
ค่ะ
รับฟังข้อมูลอีกด้านหนึ่งแต่พอ่เขาได้ไปสัมผัสจริงได้เห็นของจริงอย่างเงี้ยค่ะมันเกิดมุมมองนะคะเปลี่ยนมุมมองของเขาไปได้เลยค่ะ
ค่ะ ใช ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะรวมถึงผู้ปกครองด้วยนะอาจารย์ตั๊ก
ใช่ค่ะ
ลองไลฟ์สดนะกิจกรรมต่างๆเนี่ยเขาก็มองนะไลฟ์สดกิจกรรมนะจากปัตตานีปัตตานีมีดีปัตตานีว้าวเลยทีเดียวนะคะแล้วก็อุ่นใจได้นะคะถ้าลูกหลานมาอยู่ที่ปัตตานีนะคะเอาละค่ะสุดท้ายอาจารย์อยากจะฝากอะไรถึงนักศึกษาแล้วก็อยากจะฝากอะไรถึงพี่น้องประชาชนปัตตานีค่ะนะ
ใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะในส่วนของนักศึกษาชั้นปีที่ 1นะคะก็ได้แจ้งน้องแล้วนะคะเรื่องของการเตรียมความพร้อมค่ะพี่มนต์เพราะว่า
ค่ะ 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 อืมค่ะ
เราก็เป็นมหาวิทยาลัยที่คำนึงถึงเรื่องของการรักโลกใช่ไหมคะ
ค่ะ
เรื่องของ SDG ต่างๆเนี่ยค่ะก็อยากจะให้น้องเนี่ยก็เตรียมความพร้อมนะคะตัวเองนะคะพกกระบอกน้ำนะคะพกถุงผ้าที่เราได้แจกไปแล้วด้วยนะคะแล้วก็อาจจะมีร่มมีอะไรต่างๆนะคะหรือว่าหมวกนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
สำหรับการทำกิจกรรมครั้งนี้เตรียมร่างกายนะคะนอนให้เพียงพอนะคะเพราะว่าเราต้องตื่นตั้งแต่
อา
เช้าตรู่นะคะสำหรับ
ต้องก่อนตี 5ต้องก่อนตี 5ต้องเรียบร้อยแล้วนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็
ค่ะ
ทำตัวให้สดชื่นเนาะเป็นนักศึกษาปีหนึ่งนะคะสำหรับการไปทำกิจกรรม
อื ม ค่ะ
ถ่ายรูปชิคๆเยอะๆนะคะแล้วก็นำรูปเนี่ยค่ะไปโพสต์ลงโซเชียลมีเดียนะคะเพื่อเป็นทูตในการสื่อสารเรื่องราวดีๆของจังหวัดปัตตานีค่ะ
อา ค่ะ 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 ค่ะ
สำหรับในส่วนของประชาชนในพื้นที่จังหวัดปัตตานีนะคะวันเสาร์นี้เนี่ยค่ะท่านก็จะพบกับความ
อืม
นักศึกษาของเราจำนวน 2,000 กว่าคนนะคะที่เดินลงไปในชุมชนนะคะก็ฝากต้อนรับนะคะฝากทักทายน้องๆด้วยนะคะเพราะว่าน้องๆเนี่ยมีความตั้งใจอย่างยิ่งนะคะที่จะมาฝากตัวเป็นศิษย์นะคะของมอนะคะแล้วก็ฝากตัวเป็นลูกหลานนะคะของคนในจังหวัดปัตตานีค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะเอาละค่ะวันนี้นะคะเราก็พูดคุยกันถึงกิจกรรมนะคะศรีตรังสะพรั่งบานบนเส้นทางวงแหวนพหุวัฒนธรรมค่ะนะคะก็เป็นกิจกรรมนะคะของมอ.ปัตตานีค่ะที่เราจัดต่อเนื่องนะคะทุกๆปีค่ะนะคะแล้วก็อย่างที่อาจารย์เรียนกันไปเมื่อสักครู่นี้ว่าฝากนะคะพ่อแม่พี่น้องชาวปัตตานีค่ะให้ความเมตตาค่ะนักศึกษาให้การต้อนรับนักศึกษานะคะอย่างอบอุ่นกันด้วยนะคะในวันเสาร์ที่
ค่ะ
21 มิถุนายน 2568 ตั้งแต่เช้าเลยทีเดียวนะคะน้องๆก็จะเริ่มนะคะเดินออกไปจากมอ.ปัตตานีของเรานะคะก็ให้การต้อนรับน้องๆกันด้วยค่ะวันนี้ขอขอบคุณค่ะอาจารย์วรัญญาเต็มรัตน์นะคะผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษาและศิษย์เก่าสัมพันธ์วิทยาเขตปัตตานีเป็นอย่างสูงเลยนะคะที่มาร่วมรายการของเรานะคะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณพี่มนต์ค่ะขอบคุณทุกคนค่ะ
ค่ะแล้วก็เวลาของรายการที่นี่มอ.หมดลงแล้วค่ะนะคะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมจะติดตามรับชมรับฟังรายการนี้ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ 8:35 น.วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังรับชมนะคะแล้วก็ดิฉันพรพิมลอุไรรัตน์นะคะรวมถึงอาจารย์วรัญญาค่ะก็ต้องขอลาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สู่สังคม ทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม